สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่าเรื่องของซอมบี้นะครับ ตัดต่อก่อน อันดับแรกต้องรอให้มันโหลดเสร็จก่อน เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้ก็กดเล่นที่ตรงนี้ แต่พี่กีต้าร์จะไม่เล่น พี่กีต้าร์จะเล่นในโหมดนี้ จะมีเรื่องมานะครับ คือการที่แบบว่าพูดถึงเรื่องตัวยักษ์ก็เลยนะครับ เราต้องรดน้ำด้วยนะครับ แต่พี่รดน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เก็บเงินได้นะครับ ให้ช็อกโกแลตพืชได้นะครับ หนอนก็ได้ เดี๋ยวนะหนอน เนี่ยเห็นไหมหนอนก็จะเก็บเงินได้เร็ว นี่เลยครับ เร็วคูณสองนะครับ ขอตัดต่อก่อน หลายคนคิดว่าตัวยักษ์เนี่ยมันไม่ได้หัวหลุดเหมือนเพื่อนแต่มันตายแต่จริงๆมันไม่ได้ตายเลย แล้วก็คือตัวยักษ์เนี่ยมันคอหักเพื่อนมัน หัวหลุดแล้วมันก็ยังไม่ตายนะครับ ดูหัวหลุดก่อน เห็นไหมตัวเนี้ยเดินได้ดูนะ เนี่ย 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 มันยังเดินได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย ต้องเผาก่อน นะครับ แต่ถึงมันหัวหลุดแล้วมันจะหายไป แต่ที่ไหนไม่ใช่ว่ามันจะตายเลย เพราะว่าซอมบอสเป็นด็อกเตอร์นะไหนจะรู้ได้ว่ามันเป็นเครื่องอะไรนะ มาหาเครื่องมานะครับ เครื่องอะไรที่แบบว่าวาร์ปได้นะครับ เนี่ย ข้างบนมันจะหายไป ขอ รอดูได้เลย เนี่ย เห็นไหมมันหายไป เพราะบอสที่แหละครับ เนี่ยดูนะ หายไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะใช้เครื่องอะไรก็ไม่รู้สามารถวาร์ปได้ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปภาคสองนะครับ เจอกันใหม่นะครับ